พาชมชุดแต่งสำนักดังของญี่ปุ่นจาก ETON พร้อมโปรแรงๆซื้อรถแถมฟรี มีรถพร้อมส่งไม่ต้องรอกันเลยนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมอ๊อฟกับที่สุดนะครับเราอยู่เนี่ยในบูธชุดแต่งนะครับสองสำนักชื่อดังจากญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาโดย ETON ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีว่าเขาเนี่ยเป็น car importer ชื่อดัง เปิดมาหลายสิบปีแล้วนะครับเชื่อถือได้ไว้ใจได้ดูแลนะครับตั้งแต่ขายยันบริการหลังการขายนะครับและอันนี้ครับเป็นครั้งแรกที่เขาเอาชุดแต่งนี้มานะครับกับชุดแต่ง WABi ต้องบอกว่า WABi เนี่ยเป็นสำนักแต่งจากญี่ปุ่นนะครับแต้ๆเลยนะครับผมและเขาเองเนี่ยมีคอนเซปต์ในการออกแบบเนี่ยมีความเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่น ให้มันหรูไงคงเอกลักษณ์ของความเป็นตัวรถนะครับอย่างเช่นคันนี้ครับ Alphard Generation ใหม่ล่าสุด นี่เจอชุดแต่งครับ WABi เข้าไปให้ดูด้านล่าง งานคาร์บอนดีมากนะครับตกแต่งรอบคันเนี่ยกว่า 10 ชิ้น ดูดิเนี่ยกันชนนะครับลิ้นด้านล่างนะหรือเดินมาดูครับตรงนี้ ด้านข้างของตัวรถ โอ้โห และเหมือนกับว่าเขาอะรู้ดีนะครับว่าคนไทยต้องไปเจอกับอะไรดูดิ มันติดแบบยืดลงมาไม่เยอะนะแต่มันเพิ่มสไตล์ของตัวรถได้นะครับนี่จนมาถึงด้านท้ายของตัวรถนะครับกันชนเนี่ยเรียกว่าให้มาเต็มๆคันเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าบางชุดเนี่ยทาง ETON นี้เขาให้เลยนะครับซื้อรถแถมชุดแต่งฟรีเอ๊ะหรือว่าซื้อชุดแต่งแถมรถฟรีนะ <laughs> เหมือนกันนะครับคือจ่ายเงินแล้วได้ไปทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็น Alphard เนี่ยอาจจะต้องแบบเพิ่มเงินสักนิดนึงนะบางทีเพราะว่าคาร์บอนแท้ๆเนี่ย10 ชิ้นรอบคันเนี่ยมันก็เป็นเงินหลายตังค์นะครับและต้องบอกว่ารถ Alphard เนี่ยเขามีรถพร้อมส่งเลยนะทุกคน และอีกหนึ่งสำนักแต่งนะครับที่เราพาทุกคนมาชมกันก็คือนี่เลยครับ Black Pearl โดย ETON นะครับอันนี้ประกบอยู่ในรถที่เรียกว่าฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้อีกรุ่นหนึ่งนะครับกับ Crown Sport SUV เฮ้ยทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับนี่ชุดแต่งต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาเน้นแบบฟังก์ชันการใช้งานที่ยังคงไว้ได้อย่างครบถ้วนตามสไตล์ของ Black Pearl เขาที่เขามีการเนี่ยพัฒนาขึ้นรับฟังเสียงจากลูกค้านะครับอย่างปกติคันนี้เองเนี่ยคนต้องไปขับลุยกันใช่ไหมเขาก็เลยครับออกแบบชุดแต่งเห็นไหมติดเฉพาะขอบเนี่ยกันชนทั้ง 4 มุมทั้งข้างหน้าและข้างหลังเพิ่มความดุแต่ยังคงเนี่ยเอกลักษณ์ของตัวรถไว้ได้อย่างครบถ้วนนะครับซึ่ง Black Pearl เนี่ยจะเน้นความสปอร์ตเป็นหลักงานคาร์บอนไฟเบอร์ดูดีมากนะอยากทุกคนเนี่ยมาลองดูใกล้ๆใช้ได้เลยนะครับและเมื่อประกบอยู่บน Crown Sport SUV คันสวยๆแบบนี้ไม่ธรรมดาดูไฟหน้าดิฮะ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งดูความเว้าของตัวเส้นของเขาที่ออกแบบตรงนี้ฮะเป็นไฟส่องสว่างด้านหน้าของตัวรถออกแบบมาดูสวยทีเดียวนะต้องบอกว่าใครหลายคนเนี่ยสนใจคันนี้อยากจับจองเป็นเจ้าของ ETON เนี่ยเขามีรถพร้อมส่งมอบด้วยอย่างที่บอกนะฮะชุดแต่งเนี่ยก็ได้ไปเป็นแบบนี้เลยนะล้อวงโต 21 นิ้วจากโรงงานให้มาลายสีดำนะครับมันก็เพิ่มความดุของตัวรถและเส้นสายด้านข้างมันมีความเป็นสปอร์ต SUV จริงๆอะทุกคนคือมันลาดลงทางด้านหลังครับแล้วก็มาเจอเส้น shoulder line ตรงเนี้ยตรงซุ้มล้อหลังเนี่ย เฮ้ย ดูสวยจริงๆ ให้ทุกคนมาดูด้านท้ายดีกว่า ดูดิ สปอยเลอร์ด้านบนมาอย่างนี้ฮะ ตัดกับนี่ไฟเบรกดวงที่ 3 ยาวตลอดแนว ใบปัดน้ำฝนหลังและเส้นสายการออกแบบเนี่ย มีแบบว่า shoulder ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัดลงไปทางด้านท้ายนะฮะ มันทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้าง แล้วก็ดูเตี้ยมาในสไตล์สปอร์ต แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเขาก็คือการยกครับความสูงจากพื้นมาในสไตล์รถ SUV ที่เอาไปขับลุยได้จริง และดูดิ ขอบของเขาคาร์บอนไฟเบอร์ตกแต่งเนี่ยไม่เบาเลยนะครับ สีขาวก็สวยดีนะ อันนี้แหละมันคือความ grand ของ Crown เนี่ยที่เขาแบบยังคงเอกลักษณ์เอาไว้ได้ นี่แล้วพอเป็น SUV ครับ พื้นที่ทางด้านท้ายของตัวรถ โอ้โห ลึกเข้าไปได้เนี่ยวางของได้เหลือเฟือ แล้วก็ยังพับเบาะหลังได้แบบ 60-40 เพื่อเก็บของในแนวกว้างได้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ย Crown เนี่ยจะมี line-up เครื่องยนต์ขุมพลังหลายรุ่นนะ คันนี้ที่ ETON เอาเข้ามาโชว์เนี่ยเป็นเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตร ก็เป็นบล็อกที่เรียกว่าคนไทยคุ้นเคยกันดีนั่นแหละ และแน่นอนว่าภายในของ Crown เนี่ยต้องหรูหราสมกับเป็น Crown ของเขาอยู่แล้วนะครับ ดูโทนการตกแต่งคันนี้ครับ ครึ่งคันบนสีดำเพิ่มความสปอร์ต ครึ่งคันล่างครับตกแต่งเนี่ยสีครีมไข่ไก่แบบนี้ เพิ่มความหรูหราสไตล์พรีเมียมของ Crown เขานะโอ้และเนื้อหนังที่ใช้เนี่ยถือว่าดีกว่าที่คิดนะ อยากให้ทุกคนมาลองดูกันนะ และข้างหลังเนี่ยผมสูง 180 ขับเลยไปนั่งข้างหลังเนี่ยก็ยังนั่งได้จริงนะทุกคน และอีกคันหนึ่งครับ อยากดำดุเท่ต้องคันนี้เลยครับ กับ Vellfire พร้อมชุดแต่ง Black Pearl นะครับ อย่างที่บอกว่าการที่ใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยเขายังคงฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถได้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะขูดจะขีดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบ safe มาระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ยังเพิ่ม look เนี่ยความดุของตัวรถตามสไตล์ Black Pearl ได้อย่างครบถ้วน และยิ่งเจอกับ Vellfire สีดำแบบนี้นะ ไม่ธรรมดาทุกคนเนี่ยลองมาดูดิฮะลิ้นด้านข้างเห็นป่ะโหยเขาทำแถบนี้ไปเนี่ย ดุจริงๆ ชิ้นนี้เนี่ยก็ติดมาครบนะครับ แล้วพออยู่ใน Vellfire เนี่ย ที่ภายในทั้งคันเนี่ยเป็นสีดำ all black นะฮะ ด้านในก็เป็นสีดำแบบนี้ โอ้โห เรียกว่าทำอะไรผิดที่เนี่ยตัวสั่นเลยฮะ มันดุมากเลยครับผม <laughs> เป็นอย่างนี้เลย แล้วต้องมาดูด้านท้ายด้านท้ายเนี่ยชิ้นด้านท้ายก็ไม่ธรรมดา เนี่ยคือความเป็น Vellfire เนี่ยมันเจอสีดำมันเจอโครเมียม แล้วเจอแถบการตกแต่งแบบนี้เข้าไปเนี่ยจบเลย และอีกหนึ่งคันนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยรอคอยคือคันนี้เลยครับ Honda Odyssey เขากลับมาเรียบร้อยแล้ว และรอบนี้มาพร้อมชุดแต่ง Black Pearl อย่างที่บอกนะครับ ซื้อรถแถมชุดแต่ง ซื้อชุดแต่งแถมรถนะครับไปด้วยกันเลยฮะดีไซน์เนี่ยเห็นไหมก็เพิ่มลิ้นด้านหน้าขึ้นมานี่เป็นชุดแต่งนะครับ ดูดุดุตัดกับลุคของตัวรถเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะต้องบอกว่านี้เป็น full size รถ MPV ของทาง Honda เขาเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง และความพิเศษของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาต้องตามมาดูตรงนี้ฮะ นี่ความพิเศษคืออะไรกระจกมองข้างไหม <laughs> มีทุกคันนะให้มาด้วยนี่เลยครับ ต้องบอกว่าตัวรถมันเนี่ยมันใหญ่กว่า Step Wagon นะและดูเบาะแถวกลางนี่โหยเป็นแบบเบาะ VIP แล้วปรับด้วยไฟฟ้าด้วยนะทุกคนเบาะรองน่องนี้ก็ยังให้มาและก็การเข้าเบาะแถวหลังครับสามารถทำได้นะโดยการปรับตรงนี้ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเบาะอีกแถวหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยก็พับลงก็เป็นที่เก็บของได้กว้างๆเลยนะ คันสุดท้ายครับที่เราพาทุกคนมาดูกันในบูธนี้คือนี่เลยครับ Toyota Noah พร้อมชุดแต่ง Black Pearl ครับดูแบบนี้คือต้องบอกว่าคันนี้ราคาพิเศษเนี่ยเริ่มต้นครับแค่ 1,990,000 บาทนะราคาดีมากและรุ่นนี้กระจังหน้าเดิมมาเป็นสีดำใช่ป่ะพอเจอชุดแต่งครับด้านล่างลิ้นสีดำไปเฮ้ยดูดีขึ้นเยอะและดูครับชุดแต่งที่เขาแถมมาให้ล้อนี่คือคันนี้เดิมเนี่ยมันเป็นล้อกระทะนะฮะเอาไปทอดไข่ดาวได้ไม่ใช่นะฮะนั่นมันคนละกระทะแต่นี่เขาอัปเกรดล้อให้ด้วยเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็สวยครบจบไม่ต้องไปเปลี่ยนกันเพิ่มและประตูด้านข้างอันนี้คือเดิมอ่ะมันได้ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาอยู่แล้วแหละพร้อมเนี่ยบันไดไฟฟ้าแบบนี้ครับมันพับเก็บได้ด้วยอันนี้เจ๋งไม่ต้องไปทำเพิ่มแต่เดิมเนี่ยเบาะมันเป็นเบาะผ้านะครับแต่อันเนี้ยเขาให้สามารถเลือกได้เลยนะอันนี้อัปเกรดเป็นเบาะหนังได้นะครับแต่ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเบาะเนี่ยชอบเบาะผ้ามากกว่าไม่อยากได้ออปชันนี้ครับเราก็มีตัวเลือกอีกอันหนึ่งลองมาดูด้านหลังครับ นี่ อยากจะเปิดใช่ไหม ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดตรงไหนเนี่ยฮะ นี่นะฮะ สามารถกดเปิดตรงนี้ได้ แถมให้ด้วยนะเรียกว่าโปรโมชั่นเนี้ยใครอยากได้แบบไหนครับโปรแรงเนี่ยโปรธรรมดาอยากได้เบาะหนังอยากได้ฝาท้ายไฟฟ้ามาคุยกันได้นะครับในงานนี้ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนครับมาชมเนี่ยชุดแต่งจากสำนักดังของญี่ปุ่นนะครับทั้ง WABi และ Black Pearl ที่ทาง ETON นี้นำเข้ามาโชว์ทุกคนได้ดูในรถเนี่ยหลากหลายรุ่นครับรอบบูธที่เห็นในตรงนี้เลยนะครับและต้องบอกว่าโปรเนี่ยโปรแรงๆนะซื้อรถแถมชุดแต่งซื้อชุดแต่งแถมรถนะครับรวมถึงบางรุ่นนี้สามารถเลือกเอาออปชั่นเพิ่มเติมได้ด้วยใครอยากได้โปรแบบไหนก็มาคุยกันได้นะครับในงานมอเตอร์โชว์นี้เลยนะครับผมบูธเนี่ยหาไม่ยากนะครับอยู่ตรงแถวๆประตูเท่าไหร่นะเนี่ยครับเสาต้นที่ 12 นะครับก็มาดูกันได้งานเนี่ยมีวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับเรียกว่ามางานเดียวครบจบไม่ต้องไปไหนแล้วนะทุกคนและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย คันนี้นี่ก็น่าออกจริงนะนี่